จากนี้ไปการสั่งอาหารทานในร้านหรือสั่งกลับบ้านจะเป็นเรื่องที่ง่ายมากๆค่ะ เพียงแค่ลูกค้าสแกน คิว อาร์ Code ที่วางอยู่ที่โต๊ะ ผ่านมือถือของคุณลูกค้าเองได้เลย ถูกต้องแม่นยำ รวดเร็ว สะดวก ทั้งทางลูกค้าและทางร้าน ในการรับสั่งออเดอร์ ออเดอร์ที่สั่งจะถูกส่งตรงไปยังส่วนของครัวและแคชเชียร์ทันที สะดวกมากๆเลยค่ะ หรือแม้แต่จะเรียกพนักงานขอความช่วยเหลือ หรือทำการเช็คบิล เมื่อโต๊ะอยู่ไกลหรือคนละห้องก็สามารถทำได้ง่ายๆผ่านมือถือของคุณลูกค้าได้เช่นกัน และยังมีฟังก์ชันอื่นๆ อีกมากมาย ให้ได้ใช้ผ่านระบบโปรแกรม สองสี่เจ็ด Food ทางร้านสามารถตั้งค่าต่างๆ ได้เองตามความต้องการจากหลังบ้าน ไม่ต้องติดตั้งโปรแกรม ติดตั้งเครื่องหรือโหลดแอปให้ยุ่งยาก เพียงแค่มีมือถือเครื่องเดียวก็สามารถใช้งานได้อย่างสบายๆ พร้อมทั้งในระบบหลังบ้านของทางร้าน ยังสามารถวิเคราะห์ ประเมิน แจ้งยอดขาย รายรับ รายสัปดาห์ รายเดือน ในรายการอาหารประเภทต่างๆ อาหารชนิดไหนขายดี ประเภทไหนลูกค้านิยมทานบ่อย เพื่อนำไปปรับปรุงพัฒนาและวางแผนวัตถุดิบหรืออื่นๆได้อีกด้วยค่ะ แค่นี้ยังไม่พอนะคะ ระบบ สองสี่เจ็ด Food เรายังอัปเดตปรับปรุงและพัฒนาโปรแกรมเพื่อฟังก์ชันใหม่เข้าให้เรื่อยๆ เช่น สั่งอาหารจากทางบ้าน หรือการจองโต๊ะล่วงหน้า หรือแม้แต่ระบบสะสมแต้มของลูกค้า เพื่อความสะดวกสบายและประสิทธิภาพในการบริหารจัดการร้านให้กับทางร้านได้อีกมากมาย โดยที่ทางระบบ สองสี่เจ็ด Food ไม่คิดค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมแต่อย่างใด แถมราคาก็แสนจะถูกมากค่ะ มาพร้อมกับโปรโมชั่นสุดพิเศษในช่วงนี้ ทางร้านสามารถใช้งานระบบจริงได้ฟรี ก่อนตัดสินใจสั่งซื้อระบบ สองสี่เจ็ด Food เป็นระยะเวลา หนึ่ง เดือนเต็มไปเลย สนใจติดต่อสอบถามตัวแทนในพื้นที่ของท่าน หรือติดต่อโดยผ่านแอดมินได้เลยค่ะ อัปเกรดร้านให้ดูดีทันสมัย ลดต้นทุน สร้างความมั่นใจให้ลูกค้าด้วย สองสี่เจ็ด Food กันเลยจ้า